ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ <coughs> เราก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้นะครับ พอดีว่าเป็นวัน Non-Farm นะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าบัญชีเทรดจริงนะครับ แต่ว่า ก็มัน ตอนนี้นะครับก็เลยมาทำตัว คลิปนะครับ วิธีแก้ไม้ของผมแล้วกันนะครับ ว่าผมมาแก้ไม้ยังไงนะครับ โดยที่ ใช้บัญชี demo นะครับ นะ
เริ่มบนไกลวันพันไลที่แม่ล็อก
ของผมอยู่ ฟึบ นะครับ ตอนนี้คือผมเข้า Order <coughs> ไว้ให้แล้วเป็นจุดที่ผิดนะครับ ก็คือเข้า Order buy นะตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ผมคิดว่า มันไม่น่าขึ้นไปนะครับ พยายามอยากให้มันไปโดนไม้แก้นะครับ ซึ่งไม้แก้นะครับ เวลาสมมุติว่าผมเข้าผิดนะจุดนี้นะครับ ไม้แก้ก็อยู่ที่ <coughs> low ก่อนหน้านะครับ ก็ ก่อนหน้าคิดว่าแบบ อันนี้คิดว่าแบบว่า low ที่ใกล้ที่สุดนะ ไม่ใช่ low ก่อนหน้าพูดผิด low ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็คือ low นี้นะครับ ที่ใกล้ที่สุดนะครับ
ให้มันทำอะไรอะออฟ
ทีนี้ก็ ผมก็ เปิด Order เข้าไปแล้วนะครับ มีเปิด Order แล้วก็ วางไม้ไปแล้ว มันจะมีเป็น2ส่วนนะครับ ในการแก้ไม้ อันแรกคือ แก้แล้วเราไม่เอากำไรกลับ หมายถึงว่าเราผิดทางไปแล้วอ่ะ ผิดทางไปแล้ว แล้วคราวนี้เราแค่อยากจะ ไม่อยากให้มัน ขาดทุน ไม่ต้อง stop loss อ่ะ เข้าใจไหมครับ เราไม่อยาก stop loss ให้มันเสียเงิน เราก็เปลี่ยน stop loss มาเป็นการแก้ไม้ <coughs> แล้วสุดท้ายมันก็จะกลายเป็น เรา Order ที่เราเข้าผิดเนี้ย เราก็ไม่ต้องขาดทุนนะครับ เราก็จะเป็นแบบศูนย์ศูนย์ไม้มันก็จะลบกันศูนย์ศูนย์อะไรประมาณนี้นะครับ อันที่2คือ แก้ไม้และ ให้มันมีกำไรไปในตัวด้วยนะครับ ผมจะชอบทำตัววิธีที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ อธิบายต่อไปนะครับ อันแรกคือถ้าเกิดแค่อยากให้มัน เป็น ลบขาดทุนไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีกำไรมานะครับ ไม้จริง คือไม้นี้นะ ออกหลอดไปเท่าไหร่นะครับ ตรงจุดไม้แก้นะครับ ให้ออกหลอดเบิ้ล2เบิ้ล2ของไม้จริงนะ อย่างอันนี้ไม้จริงผมออกที่ 0.5 นะครับ ไม้จริง ไม้แก้ก็ต้องออกที่ 1 หลอดใช่ไหม เป็นไม้แก้ โอเคนะครับ แล้วก็ เราก็จะเอา ราคาที่เราได้เนี่ยกับราคาที่เราแก้มาลบกันนะครับ ลบออกมาได้เท่าไหร่ นั่นคือเป็นจุด take profit และก็จุด stop loss ของไม้ที่เราขาดทุน นะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยว แต่วิธีไอที่2ไอที่2ตัวที่ได้กำไร ตัวที่ได้กำไรก็คือ เปิด 2 ไม้นะครับ ไม้แรกคือเป็นไม้ที่มีหลอตเท่ากันกับไม้ จริงของเรา ไม้ที่ 2 คือหลอตเบิ้ล2ของไม้จริงนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เอาราคา ที่เราได้ไม้จริงกับราคาไม้แก้มาลบกัน แล้วก็ จะเป็น จุด TP กับ Stop Loss นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปตั้ง TP กับ Stop Loss เลย แล้วก็หานะครับ อันนี้ ที่เราได้คือ 191260 191260 นะครับ 191260 ลบ 190466 190466 เท่ากับ 794 จุดนะครับ แล้วก็เอาลบกับ 19 อะไรนะเมื่อกี้ 190466 190466 มันจะได้จุด TP และ Stop Loss อยู่ที่ 189672 นะครับ 189672 อย่าลืม นะครับ เราก็ไปตั้ง ไม้แก้ต้องเป็น TP นะ ลืมจริงด้วย189672 ตั้ง 1897.62 จะเปลี่ยนอีกหนึ่งไม้ 1896.72 โอเคนะครับ เนาะ อ๋อ โอเค นี่ผมลืมบอกไปว่า เวลาตั้งนะครับ สมมุติว่าเราได้ตัว TP มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงเส้นสีแดง 1896.72 เนี่ยนะครับ แล้ว วิธีที่ไม่ให้เราขาดทุนอ่ะ อย่างน้อยมันแต่ละไม้มันก็มีกำไรมา ให้เรามาตั้ง TP stop loss ต่ำลงมากว่าจุดที่เราคิดได้สักนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเอาไว้ที่ 189500 แล้วกัน นะครับ โอเค 189500 เอาใหม่ตั้งใหม่นะครับ 189500 189500 โอเคนะครับ เรียบร้อย คราวนี้ จุด stop loss ของไม้จริงนะครับ จุด stop loss ของไม้จริงก็คือตัวนี้ไม้ที่เราเข้าผิดไว้นะครับ ให้ห่างจาก TP ของเราอ่ะไปสักประมาณ 30 จุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าของ spread นะครับ เนาะ30 จุดก็ เอาตัวนี้บวก 30 เข้าไป โอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวลบ 30 สิ มันเป็นไม้ sell ต้องลบนะครับ ลบ 30 ก็เป็น 189642 นะครับ ก็ไปตั้ง stop loss ไม้ buy 1896.42 โอเคนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เป็นการตั้ง อ้าวทำไมไปอยู่ตรงนั้น อ๋อ ผมคิดผิด เอาใหม่ มันต้องเป็น 189500 สิ 189500 ลบ 30 189470 นะครับ เป็น 1894.0 เอาใหม่ตั้งใหม่ 1894.70 โอเค เป็นจุดที่ถูกแล้ว เนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมลบเส้นนี้ไปเลยนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นที่เราคิดได้เนาะ ลบไปเลยปึ๊บ เดี๋ยวตั้งเส้นนี้ใหม่ให้มันเป็น 500 ก่อน 5.00 โอเค นะ ถ้าเกิดว่า ราคานะครับ มันลงมาโดนไม้นี้ โดนไม้แก้เรานะครับ ถ้ามันโดนนะ ถ้ามันโดนไม้แก้ นะครับ ถ้ามันมา take ตรงนี้เราจะมีกำไร เป็นการแก้ไม้แล้วมีกำไรนะครับ แต่มันโดนถ้ามันโดนไม้นี้ปุ๊บ แล้วมันกลับขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ผมก็จะออกไม้ buy ไว้นะครับ เพราะนั้นแต่ยังไม่ออกตอนนี้นะ อันนี้ตั้งไว้เฉยๆ ตั้งเป็น buy stop นะครับ แล้วก็ดูราคาไว้นะครับ buy stop ราคาต่อไปเราก็ต้องเบิ้ลจากไม้แก้นะ ครับ เราก็ต้องเบิ้ลจากไม้แก้นี้ ไม้แก้นี้ถ้ามันโดนมันจะเป็น 1.5 ใช่ไหม เป็นจุด5กับ 1.5 นะครับ เนาะ เป็น 1.5 กับ5ไอ้0.5 กับ 1.5 นะครับ เพราะฉะนั้นไม้ buy ข้างบนมันก็จะต้องเป็น 50 ใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็น 15 ก็ 1.5 1.5 กับ 2 นะครับ 1.5 หลอตกับ 2 หลอตนะครับ เพราะฉะนั้นไม้ buy นี้เราจะนี่เป็น 1.5 ไว้ แล้วก็ออกอีกไม้หนึ่งเป็น 2 หลอตนะครับ ถ้าเกิดมันมาโดนนะ ถ้าเกิดมันมาโดน แต่ถ้ามันไม่โดนแล้วมันกลับเด้งขึ้นไปนะครับ มันกลับเด้งขึ้นไป ผมจะไป take ที่ จุดที่คิดว่า มันจะไปถึง อ่ะเอาแบบไกลๆเลย day เลยแล้วกันนะครับ มันต้องมาไม่เกินนี่นะครับจุดที่มันทดสอบ เพราะฉะนั้นผมเอาแบบ ใกล้ๆของมันหน่อยแล้วกันอ่ะตรงนี้นะครับ 1937.75 นะครับ ก็ตั้ง take profit ไว้ตรงนั้น 1937.75 นะครับ ปรับเปลี่ยนโอเค เรียบร้อย เนาะอันนี้มันเป็นพอร์ต 50,000 นะครับ เป็นพอร์ต demo 50,000 เพราะฉะนั้นผมก็เล่นที่ 0.5 นะครับ 50,000 เล่นที่ 0.5 ถ้า 5,000 ก็เล่นที่ 0.05 นะอันนี้เป็นการ management นะครับ อันนี้ดูจากกราฟ day นะครับกราฟ day มันก็ยังคงเขียวอยู่แหละ นะ แต่ถ้าเกิดว่า มันยังถ้า ภายในวันนี้มันยังคงเขียวได้มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงจุด TP เรานะ แต่ถ้าเกิด วันนี้ มันคงเป็นเขียวไม่ได้เป็นบวกนะไม่ได้ แล้วลงมาเป็นลบก็คือติดแดงนะ ก็อาจจะลงมายาวอยู่นะครับ งั้นก็ต้องดูกันต่อไป เนาะงั้นเดี๋ยวผมเบรกวิธีไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบเวลากราฟมันมีเคลื่อนไหวอะไรวันนี้เป็นวัน Non-Farm ด้วยนะครับน่าจะมีอะไรที่แบบ แจ๋วๆให้ดูแหละช่วงแบบ 1 ทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้ประกาศ Non-Farm นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกที ลบ ผลลงมาเป็นลบ ครั้งที่แล้ว 1,400 คาดการณ์ครั้งนี้ 900K แต่ออกมา 661 เป็นลบแสดงว่ามันทำให้ ดูไม่ดีกับค่าเงิน ทองก็จะต้องขึ้น แต่มันแบบ ขึ้นแบบเฉยๆ มันไม่ใช่แบบ Non-Farm เลย อ๋อ มันรอเฟด พูดอะไรตอน 2 ทุ่มครึ่ง
แถลง
อืม
ต้องคำว่าแถลงสิ
โอเค ตอนนี้โดน ไม้แก้ของเราแล้วนะครับ ตามที่เรา ออกไว้นะครับ ต่อไปก็คือถ้าโดนไม้แก้แล้วเนี่ย ทางที่ดีนะครับ เราควรที่จะ เปิด แก้ฝั่งนี้ไว้อีกรอเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนไม้แก้เนี่ย ชุดนี้ทั้งชุดจะเป็นการแก้ไม้ทั้งชุดนะครับ <coughs> เพราะงั้นเราเปิดไว้เลยนะครับ กราฟก็ปล่อยมันวิ่งไปนะครับ ก็จะเป็น 1 เท่าของ 1 เท่าของ 0.5 ก็ 1 นะครับ โอ้ยลดได้ทีละน้อยจัง อ๋อมันลด 1 ที่ราคาเท่าไหร่ล่ะจำไม่ได้ 191260 1912.60 นะครับ ไม้แรก ไม้ที่ 2 ไม้ที่ 2 เป็น 2 นะครับ 2.00 นะครับ เท่าไหร่นะจำไม่ได้ 191260 1912.60 คุยไปด้วยจำตัวเลขไปด้วยจำไม่ได้นะครับ โอเค พอเราออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องหา TP นะครับ ถ้าเกิดอยากหา TP ให้มันเร็วไปกะเอาเลยนะครับ เทียบจากตัว เนี่ยนะ ตัวจากตัวที่เราตั้ง TP ของ sell ไว้เนี่ยนะครับ ฟืบ กะเอาประมาณเอา เท่าไหมเท่านี้ ประมาณเนาะ ถ้าเกิดอันนี้ในกรณีที่กราฟมันวิ่งเร็วๆนะ แบบ เราใช้เครื่องคิดเลขคิดไม่ทัน ก็กะกะเอาแล้วก็เผื่อๆให้มันถ่าง เยอะกว่า ความเป็นจริงหน่อยนึง นะครับ นี่เนาะ กะ ด้วยสายตาโอเค น่าจะห่างกว่ากันนิดนึงนะครับ เราก็ตั้งเป็น TP เลย 1925.73 นะครับ 1925.73 เปลี่ยน แต่การกะแบบเนี้ยต้องให้มั่นใจนะว่า ไอ เดี๋ยวขอตั้งก่อนเดี๋ยวจะลืม 1925.73 <coughs> แล้วก็เอา stop loss ไปเลยนะครับ หา stop loss ไปเลย ตัวนี้ TP มีแล้วแต่ stop loss ยังไม่มี ตัวนี้มี TP stop loss แล้วนะครับ stop loss ตัวนี้ก็ต้องเป็นบวก 30 ของ ราคา TP ที่เราเปิดไม้ buy กันไว้นะครับ 1925.73 บวกอีก 30 เป็นเท่าไหร่ 192573 คิดเลขก่อน 192573 บวก 30 ก็ 192603 192603 อันนี้ตั้งเป็น stop loss นะครับ 1926.03 เอ้ย 03 เราเปลี่ยน 1926.03 โอเค ไม้ที่อยู่ข้างบนนะครับ จะต้องมี stop loss กับ take profit ไว้รอทั้งหมดนะ โอเคนะครับ ตัวนี้ take profit มันอยู่ไกล เราต้องเอาให้มันมาอยู่ตามอันนี้ 1925.73 นะครับ 1925.73 ที่ตอนแรกเราตั้งไว้ เผื่อมันเป็นไม้จริงนะครับ มันจะได้ปล่อยให้มันวิ่งไปได้ แต่อันนี้มันไม่ใช่ไม้จริงแล้วนะ อันนี้เป็นการแก้ไม้เต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกอันจะต้องเป็น take profit กับ stop loss ในจุดเดียวกัน buy ตัวนี้ stop loss จะต้องอยู่ที่ เห็นนะ นี่ 189470 นะครับ 1894.70 เปลี่ยน 1894.70 ครับเปลี่ยน โอเค งั้นทุกไม้ตอนนี้เรามีทั้ง stop loss กับ TP หมดทุกไม้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ สองทุ่ม 35 นาทีนะครับ กราฟก็เริ่มวิ่งนะครับ ที่กราฟรอ สองทุ่มครึ่ง เพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเปิดนะครับ แล้วก็มีการแถลงอะไรสักอย่างหนึ่งจากธนาคารกลางนะครับ เนาะ เวลาธนาคารกลางเขาคุยอะไรเนี่ยนะครับ กราฟก็จะวิ่งไปตามในแนวทางที่เขาคุยนะครับ อันนี้เขาน่าจะคุยอะไรในแนวทางที่ทำให้ค่าเงินสหรัฐมันแข็งค่าขึ้นนะครับ หรือเขาอาจจะคุยในแนวทางที่ไม่ดีกับค่าเงินก็ได้นะ แต่ว่ากราฟมันลงมาเคลียร์แล้วค่อยกลับขึ้นไปนะครับ มองได้2ทางเหมือนกัน วันนี้มันจะถึง TP เราไหมนะครับ ต้องรอดูนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักช่วงเกือบจะตีสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวกราฟมันจะปิดตัวตอนตีสี่นะครับ วันนี้คาดว่าไม่น่าถึงจุด TP เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวกำไรขาดทุนเราหน่อยว่าวันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ คงต้องถือข้ามวีคไปวีคหน้านะครับ ครับผมนี่ก็เป็นตัว กำไรขาดทุนนะครับของเราที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ลบ 65.63 ดอลลาร์นะครับ จากที่มันติดลบในช่วงกราฟ ตรงนี้นะครับ ที่เราเข้าเป็นให้ไม้แก้ไปอยู่ที่ประมาณราวๆสัก 700 ดอลลาร์นะครับ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่ลบ 65 นะครับ ตอนนี้เราคงต้องถือข้าม week ไป week หน้านะครับ แล้วก็ไปดูกันที่ week หน้านะครับว่า week หน้าจะลงมาโดน TP เราตอนไหนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามแล้วก็ทนดูมาถึง จุดนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ